แรงตั้งใจก็เนี่ย มันใช้ง่ายเนี่ย ไอ้เล่ คนไม่เก่งแต่ใช้ง่ายก็โอเคแล้วพี่นะ ถ้าไม่เก่งแล้วใช้ลำบากล้ำเนี่ยไม่ไหวแล้ว
เก่งแต่ไม่ฟังใครเลย
โอ้ ทางมันหนืดมากเลยนะ
ผมก็ทำงานไม่ได้
โอ้ รถไถท่อแต่ง เสียงสนั่นเลย108ทางมันหนืดจัดเลยครับใส่เยอะไม่ได้ อันนี้งานของเจ้าของเขาเยอะ เนี่ยข้างล่างพื้นล่างมีแตะเลนนะ
ผมเลนหมดเลยมันเป็นบ่อทรายเก่าเลย
ข้างล่างมีแตะเลนมีแตะหลุมเลน หลุมเลนนั่นเนี่ย แล้วใส่5-6ตักในมีเผาขาดเลยนะผม
แล้วรถตัวเอง
<laughs> ดูคีเลนเนี่ยเต็มเลย
ล้อในมันวิ่งมา
โอเล่โอเล่
แต่คุณเกียรติมาเป็นเก่งดักเนาะ
เดี๋ยวรอในทีม หนืดมากทางหนืดมากเลยนะ เป็นบ่อทรายเก่า
27,000 ชั่วโมง
Super XM ตัวนี้เปรียบตัวเป็นตัวนี้เป็นธาตุ ขาตั้งแล้วพี่
ไป
ไอ้ขาล้อไอ้ขาเคเดีย
ยังอันนี้ขาตั้ง อีกคันหนึ่งก็ที่พี่ขับมาก่อนเราซื้อขาย ตัวนั้นยังดีอยู่
Super XM 20,000เท่าไหร่นะพี่
27,000
27,000โอ้
ขายล้านนิด
รุ่นนี้เนี่ยออกมาเราๆเกือบ10 กว่าปีแล้วเนาะ
คันนี้ปี57 11 ปีปีนี้
11 ปี
ปั๊มไม่เสียเครื่องไม่เสีย
โอ้ ทนจัดเลย
แต่มอเตอร์สวิง ระเบิดประจำ ทุกปีอ่ะ
สมัยออกมาใหม่ๆเนี่ยโคตรเท่เลย
อยู่แกอยากให้การใช้เรื่องหัวฉีดอ่ะ ลองกระเบนถ้ามันเริ่มอืดอ่ะ เครื่อง มันแรงม้าเครื่องมันเอาแรงม้าเครื่องปั้นเป็นหลักไง พอเครื่องไม่มีกำลังปุ๊บมันจะปั๊มจะสั่งเกียร์ไม่สุด รถมันจะอืดไปเลยโดยอัตโนมัติเลย เครื่องต้องดีต้องระบบน้ำมันต้องดีอ่ะ มันเทนอ่ะถ้าอยู่ๆแล้วมันอืดอ่ะแล้วเครื่องมันเริ่มวูบวาบวูบวาบอ่ะ ซ่อมหัวฉีด
หัวฉีด
เสียแล้วไม่ต้องไปแตะปั๊มลิงเลยนะปั๊มดี ปั๊มลิงไม่พังง่ายแล้ว ก็ดีทั้งเหลือรถอะมันอยู่ที่เรารู้จักใช้มันแบบไหน บางคนว่าถ้ากินน้ำมันนู่นนี่นั่นแต่เราใช้อยู่สำหรับที่ที่ว่ามันโอเคอยู่แล้ว
อยู่ในคนใช้เหรอ คนใช้คนขับ
มีคนใช้บางคนเขาก็ว่ามันมวนไอ้รุ่นนี้ไอ้รุ่นอย่างนี้เหมือนเป็นไรหมื่นชั่วโมงเนี่ย ขนาดรถที่ว่ามันขับไม่ได้รถไม่ดีอ่ะ เคยส่งให้ดูอยู่เนี่ย
โอเลโอเล
ถ้าเป็นไปนอนมองมันมองดูมันคิ้วของมันสองพัน ผมมันมองแน่
มันบอกขอเขาไม่ใส่ทุกทีเพราะว่ามันเมื่อก่อนเขาเคยใส่แล้วมันโดนหูไง ไปกับเสียงใช่
เวลามันดังในเมืองอ่ะ
ทีนี้มันอยากได้ไอ้โอเล่มันอยากได้ท่อแบบนี้
เฮ้ยแต่มันถอดได้ถ้าอยู่ในเมืองเพื่อนมันเท้าเพื่อนก็มือไม้เฉย
อยากได้ท่อแต่ง โอเล่รถไถซิ่ง
มี210กันงอด้วยไม่ได้หนีนะ ขับแนวสวยหน่อยรถอ่ะ
<laughs>
ล้างทุกวันนี่